คุณเคยเป็นไหม เลื่อนหาหนังอยู่เป็นชั่วโมง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดูอะไรดี วันนี้เราขอเสนอ FLICKREVIEW แพลตฟอร์มรีวิวและให้คะแนนภาพยนตร์ที่ช่วยคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเว็บไซต์ที่ได้ทำไปนะครับผมก็คือ FLICKREVIEW เว็บไซต์สำหรับให้คะแนนแล้วก็รีวิวหนังครับผมรีวิวภาพยนตร์ต่างๆ นั่นเอง ครับก็จะต่อจากช่วงต้นคลิปนะครับผมก็จะเป็นโค้ดโดยรวมนะครับผม ซึ่งฟังก์ชันส่วนใหญ่จะทำอยู่ในไฟล์ Server API นะครับผม ก็คือนี่จะเป็นตัว API ที่เรียกมานะครับผมก็จะมีตัวของ Database แล้วก็ตัว API ของTMDb นะครับผม ส่วนฟังก์ชันที่เขียนก็จะมีหลักๆก็จะมีนี่ครับผมฟังก์ fetch search movie นะครับผม ก็จะเป็นการ search หาข้อมูลหนังนะครับผม แล้วก็จะมี fetch trending movie นะครับผม คือหนังที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ แล้วก็ที่ต่ออีกอันนึงก็คือ popular นะครับผม fetch popular movie ก็คือหนังที่กำลังเป็นกระแสอยู่ครับผมกำลัง popular อยู่เลย ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน fetch movie detail นะครับผม ก็จะเอารายละเอียดของหนังนะครับผม ก็เหมือนหนังก็มีชื่อ มีรายละเอียดคำอธิบายต่างๆ มีหมวดหมู่อะไรต่างๆ ก็จะดึงมาจาก movie detail นะครับผม fetch movie card นะครับผม ก็จะเป็นการดึงข้อมูลที่จำเป็นในการทำการ์ดนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าจะมี base URL มีเป็นอันนี้เป็น path นะครับผม ก็คืออยู่ใน movie แล้วก็ไอตัวเป็นตัว ID ของ movie แล้วก็ใส่เครดิตนะครับผม ส่วนภาษาผมจะเซตไว้เป็นภาษาไทยเลย โอเคครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรการสมัครสมาชิกนะครับผม ซึ่งผมได้เขียนตั้งเอาไว้แต่ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็ขอข้ามไปก่อน ต่อไปก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นหลักๆก็เป็นส่วนของรีวิวนะครับผม ก็จะมีฟังก์ชันcreate review ก็จะรับอะไรมาบ้าง ก็จะรับเนี่ย movie ID username rating review ต่างๆนะครับผม ก็จะไปโพสต์ที่path review นะครับผม นี่ก็เหมือนกันก็จะเป็น get review นะครับผมก็จะเป็นเก็บตัวรีวิวนะครับผมก็จะมี เก็บรีวิวนี้เป็นของ movie ID ไหนนะครับผมก็จะไปลงตรงนั้น ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับผม ก็จะเอา rating กับรีวิวเนี่ยมาแล้วก็ จะเก็บไว้ จะเอาไป put อะที่ path หรือ ID เดิมเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มี delete นะครับผมก็คือลบ rating review ของ หนังตัวนั้นนะครับผมก็มันจะอิงตาม ID ที่รีวิว โอเค นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆที่มีนะครับผม ก็จะอยู่ใน API หมดเลย อ๋อนี่จะเป็นส่วนของ Front End เฉยๆนะครับผม เขาเรียกอะไร API ที่ดึงมาที่อยู่ในส่วนของหน้า Front End จริงๆมันก็เป็น Back End นั่นแหละ Back End ที่ผมทำจะเป็น ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว env นะ ก็คือดึง ตัว MongoDB จะเอา field review ประมาณนี้ครับผม ก็จะเขียนหลักๆ ก็คือใน backend ของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ Database ส่วนใหญ่คือเก็บ อะไรต่างๆใน Database หมดเลย ก็ในที่นี้ก็คือข้อมูลรีวิวนะครับผมจะเป็น rating review ก็จะเก็บใน Database ผมด้วย Component ของผมก็จะเก็บพวก ก็เป็น Component ต่างๆ ทั่วไปเลยนะก็เป็น Footer Header Movie Card Movie Detail Movie Section ตัว Review Movie ตัว Search ตัว Slider เป็นฟังก์ชันหรือองค์ประกอบต่างๆ ของผมก็ เก็บในนี้นะครับผม แล้วก็จะเอามาโชว์ในเพจนะครับผม เพจ Home ทุกอย่างจะถูกดึงมาในนี้ ต่างๆครับผม นี่ก็จะเป็นการ เป็น type ที่เลือกมานะผม type ของ movie หรือ แล้วก็ user นี่คือ ต้องรอพัฒนาอีกนิดนึงนะครับผม เพราะว่า มันแอปยังไม่สมบูรณ์ก็คือ ไอ้ส่วนที่เกี่ยวกับ การสมัครสมาชิกหรือเข้าระบบยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ต่อมา เรามาดูพวก footer แล้ว footer ก็ปกติเลยครับผมก็ เป็นการ ดึงมาเฉยๆเลย ก็เอามาวาง ส่วนตัว header ก็จะมีการตัว ดึง ตัว search มานะครับผม เพื่อเอามาโชว์ เป็น ตัว search ที่มุมจอ ถ้าได้ดูตอนช่วงแรกก็จะเห็นเลยนะครับว่าอยู่ตรงมุมจอ ครับผมก็จะมีตกแต่งนะครับผมตรงแถบ header ด้านบนทั้งหมดเลย ต่อไปก็จะเป็น movie card นะครับผม ใน movie card ก็จะเป็นตัวถ้าจะเป็นการ์ดตัวเล็กๆนั่นแหละครับ ที่มี detail ต่างๆ ก็คือตรงเป็นอะไรเป็น holder พอคลิกแล้วเราก็มีชื่อขึ้นในต่างๆ ก็เป็นเพราะหน้านี้เลยนะครับผม ต่อไปก็เป็น detail detail นี่ก็มีหลายอย่างเลยนะผมที่ดึงมา จะดึงข้อมูลของ movie ดึงของ card ของ review นะครับผมทำเป็นอันนี้เป็นตัว use effect นะครับผมก็คือจะให้แสดงตัว พวกเนี้ยแบบเปลี่ยนค่าแบบ real time นะครับผม ก็จะเป็นพวก movie detail พวก movie card พวกเคสดิพูดผิด <laughs> เป็นพวก movie review นะครับผม พวกต่างๆ คืออยากให้มันแบบแสดงแบบ real time อันนี้ก็จะเป็นอ๋อพวก score นะครับผม นี่ก็จะเป็นพวกต่างๆนะครับอันนี้เป็น backdrop นะครับ เป็นภาพพื้นหลัง เป็นโปสเตอร์ แล้วก็เป็นชื่อ title นะทุกอย่างก็จะดึงมา นี่เป็นคะแนนที่ดึงมา แล้วก็นี่คือส่วนของภาพรวม หรือ overview นั่นเองนะครับผมที่ดึงมา นี่ อันนี้ก็ฟังก์ชันที่ดึงมาเมื่อกี้เลย scroll ก็คือเลื่อนซ้ายขวา ส่วนเลื่อนซ้ายขวาเนี่ย จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับผม ตัวผู้นักแสดง โอเค แล้วก็พอเลื่อนมาล่างสุดก็จะทำที่ทำเลยก็คือตัว review movie นะครับผม เดี๋ยวไปต่อก่อน ไปที่ movie section ก่อน movie section ก็จะดึงข้อมูลมาอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ทำเป็น use effect แล้วก็คือดึงฟังก์ชันต่างๆมา แล้วก็เปลี่ยนค่า ไม่ใช่เปลี่ยนค่าที่เขาเรียกอะไรอะเหมือนรีค่าใหม่ทำให้ค่าเป็นปัจจุบันที่สุด ผมก็มีฟังก์ชัน scroll แล้วผมซ้ายขวาใช้บ่อย ก็คือถ้าดูในตัวอย่างก็ผมก็จะเห็นเลยตัวที่กำลังมาแรงกระแสอะไรพวกนั้นนะครับผม ที่มันจะมีปุ่มให้เลื่อนซ้ายขวา ส่วนคอนเทนต์ก็จะอยู่ตรงนี้คือคอนเทนต์ที่มาทำให้มันเรียงกันดึงมาใช้ทั้งหมด นี่ก็จะเป็นการดึงข้อมูลของ Movie Card มานะครับผม การ์ดก็จะทำให้มันเป็นการ์ดที่สวยงาม อันนี้ก็จะดึงการ์ดทุกตัวมา ไปนี่ขอข้ามนะผมเพราะยังไม่สมบูรณ์ เป็นของ login มาที่ review movie review จะเก็บเยอะหน่อยนะครับผมเพราะมันจะมี database มาเกี่ยวด้วย นี่คือตัว interface review ก็คือนี่จะเป็นการเก็บสร้างก็อะไรนี่ก็จะเป็น เป็นอิงตาม table ใน MongoDB เลยนะครับผมแล้วก็จะเก็บตามนี้เลยเรามีการใช้ use effect มี handle edit นะครับผม handle submit ประมาณนี้แล้วก็จะมี handle input change อะไรพวกนี้นะครับผม พวก star อันนี้จะเป็นพวกดาวที่กดให้คะแนน อันนี้ก็จะเป็นตัวฟอร์มนะครับ data ฟอร์มเรามีฟอร์มทำฟอร์มอะไรบ้าง อันนี้เป็นการจัดแต่งรูปแบบนะครับผม ก็จะมีใส่ฟังก์ชันเพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน ก็ฟังก์ชันด้านบนเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว alert นะครับผม แจ้งเตือนตอนกด delete นี่ครับผม ตัวถังขยะ นี่ก็จะเป็นของตัวปุ่ม submit อะไรต่างๆครับผม ก็อิงจากฟังก์ชันด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นการตกแต่ง ต่อไป อันนี้ตัว search นะครับผม ที่จริง search มันยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ ยังมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณนี้ครับผม ใช้ฟังก์ชันดึงข้อมูล ก็คือเวลาเราพิมพ์ตัวอักษรมันก็จะเอาไปคำนวณเพื่อหาตัว search นั้นนะครับผม มาที่ฟังก์ชันที่ผมใช้นำเสนอ นั่งทำนานมาก ตัว slider ก็คล้ายๆกับ movie detail เลยก็คือ แต่ว่าเปลี่ยนจากการดึงข้อมูลมาให้นิ่งๆเฉยๆ ทำให้มาเป็นแบบดึงข้อมูลมาแล้วก็ให้มันแบบสไลด์ไปเรื่อยๆ ตามตัวอย่างที่ให้ดูตอนต้นคลิปครับผม ก็จะมีปุ่มซ้ายขวานะครับผม ครับผมต่อไปแล้วก็มีฟังก์ชันตัวนี้ด้วยนะครับผมที่นั่งคิดมาก็คือจะเป็นรูปถ้าสังเกตต้นคลิปมันจะมีรูปเล็กๆหลายๆตัวนั่นแหละครับตัวนั้นแหละ ก็คือเวลากดปุ่มนั้นก็จะเลื่อนก็คืออยู่ในส่วนนี้นะครับผม ก็ส่วนตัวโค้ดก็มีหน้าตาประมาณนี้ครับผม ส่วนอื่นๆก็จะทยอยทำเรื่อยๆครับผม เพื่ออยากทำให้โค้ดมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เอาละครับก็สำหรับการอธิบายเบื้องต้นก็จบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ให้เปิดที่ Terminal กด New Terminal มาเลยนะครับผม ส่วนผมก็จะรันตัว Backend ก่อนนะครับผม ผมก็จะ cd เข้าไปที่ Backend ผมแล้วก็จะ npm run dev นะครับผม แล้วก็จะขึ้นตัวนี่ครับผม connect to MongoDB คือเชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็จะไปที่ front end นะครับผมเพื่อรันตัว React ก็จะ cd front end นะครับผม แล้วก็จะ npm run dev เลย ก็คลิกเข้าไปนะครับผม มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับผม ก็จะเป็น FLICKREVIEW ก็คือเว็บแอปพลิเคชันที่ได้ทำมา ก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับผม ก็นี่ครับผมคือปุ่มต่างๆที่ได้อธิบายไปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทำดูฟังก์ชันหลักๆที่เราได้ทำไปครับผม ก็เหมือนในช่วงนี้ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ดึงมาก็จะเป็น Popular เหมือนกันนะครับผม ก็ตัวเดียวกับตัวนี้เลย แต่มันจะต่างตรงอันนี้เอาโปสเตอร์ อันนี้เอาเป็น backdrop มา หนังที่เป็นกระแสอยู่ก็น่าจะเป็น Snow White นะครับผม แต่กล่าวว่ามันยอดคอมเรียกอะไรนะคะแนนไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ก็ถ้าอยากให้คะแนนก็กดดูเพิ่มเติมได้นะครับผม ก็จะขึ้นมาส่วนตัวภาพรวมที่ไม่แสดง ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าใน API ยังไม่มีการอัปเดตนะครับผม เพราะว่าของผมจะอิงตาม API ของ IMDb เป็นหลัก ก็น่าจะไม่อัปเดตมันเลยไม่แสดงขึ้นมา นี่ก็จะเป็นตัวนักแสดงหลักครับผมก็สามารถเลื่อนดูได้ อันนี้จะเป็นการรีวิวนะครับผม ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับผม ชื่อตัวเองลงไปแล้วก็ให้คะแนนนะครับผม อาจจะให้สัก 5 คะแนน 5 คะแนน ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับผมเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลยไม่อยากรีวิวเยอะ แต่เอาเป็นว่าเขียนอะไรก็ได้ไปก่อนไปเขียนว่าก็สนุกดี เอาใจก็หน่อย ก็กดส่งไป คะแนนก็จะถูกอัพมาแสดงแบบตรงนี้เลยนะครับผม ก็สามารถแก้ไขได้คะแนนแบบอยากได้สักให้สัก2คะแนนปุ๊บก็แสดงตรงนี้เลยกดลบก็ได้นะผมก็จะแทงเข้าไปแล้วก็จะมี alert ตัวนี้เลยเผื่อสงสัยว่าเขียนตรงเนี้ยมันจะไปเก็บในฐานข้อมูลจริงไหมเดี๋ยวไปดูกันผมเนี่ยจะเป็นฐานข้อมูลที่ได้เขียนไว้นะครับผมก็ตัว DB Atlas แล้วนะครับผมนี่ก็เป็นตัวรีวิวที่ได้เปิดเอาไว้ ก็จะดูตัวล่าสุดนี่ครับผมตัวล่าสุดที่ได้ทำนี่เป็น ID ของหนัง Snow White นะครับผมอันนี้ Movie ID อันนี้คือ ID ของตัวรีวิวอันนี้ก็เป็นชื่อแล้วก็สนุกทีให้คะแนน rating 2 ก็คืออัปเดตมันอัปเดตทับของเก่าไปเลยนะครับผมโอเคก็พอไปที่หน้าของเรากันต่อครับผมแล้วก็หน้านี้มันก็จะอัปเดตคะแนนด้วยนะครับผมก็ตามนี้เลยก็เฉลี่ยนะครับผมก็ยิ่งรีวิวเยอะคะแนนทั้งหมดก็จะเอามาเฉลี่ยกันอย่างตัวอย่างที่ได้เขียนไว้ก่อนก็จะเป็นหนังเรื่องนี้กัปตันอเมริกากดเข้ามานี่ครับผมคะแนน 4.3/10 ผมนี่ก็ดึงจากคะแนน 3 ตัวที่ได้รีวิวไปเหมือนจะลืมลบให้ดูต้องลบไหมไปดูดีกว่าผมก็ไหนๆก็เขียนฟังก์ชันแล้วผมก็จะเขียนว่าก็ต้องการลบรีวิวนี้ใช่หรือไม่ ก็ถ้าตอบใช่ปุ๊บก็จะขึ้นมาว่าลบสำเร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชื่อของที่เราเขียนไว้นะผมเป็นชื่อผู้ใช้ ก็กดโอเคปุ๊บรีวิวก็จะหายไปครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับฟังก์ชันหลักๆที่ทำก็จะมีในเรื่องของ responsive ด้วยครับผมมาลองดูกันดีกว่ามาอันนี้ก็จะเป็นหน้าของ responsive ที่ทำนะครับผมก็อันนี้ก็จะย่อเหมือนกันนะครับผมจะเห็นว่าตัวแถบสี่เหลี่ยมตรงนี้หายไปแล้วก็จะเป็นการเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้แทนเอาเรื่องอะไรดี แล้วก็ดู Lion King ดีกว่า กดเข้าที่ Lion King ครับผม ก็จะอยู่ในองค์ประกอบประมาณนี้ ถ้าเล็กกว่านี้ล่ะ มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผม นี่คือ responsive ที่ทำมา ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับ การทำเว็บแอปพลิเคชัน FLICKREVIEW เว็บไซต์เอาไว้ ให้คะแนนแล้วก็รีวิวหนังครับผม ก็จะเป็นคะแนนที่โชว์ตรงอันนี้ก็จะเป็น movie card นะครับผม ก็จะโชว์อะไรแบบนี้ ในของ section ก็จะ เป็นพวกแถบทั้งหมดเลย ก็คือเอาการ์ดมาโชว์ทั้งหมด ครับผมก็จะทำเป็น2ตัว ก็จะกำลังมาแรงแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมนั่นเอง โอเคครับ ส่วน sign in นี่ก็ ยังไม่ทำสามารถกดคลิกได้แต่ว่าจะ ทำอะไรไม่ได้ข้อมูลยังไม่ถูกเก็บ แล้วก็ยังไม่ถูกเรียกมาใช้นะครับผม ก็คือทำเพื่ออนาคตนั่นเอง ก็ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ การแสดงตัวอย่างของ FLICKREVIEW นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอข้างต้นนะครับผม ก็สำหรับนี้ขอแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ